ครับ นะ วันนี้อากาศดีมากเลย เปิดให้พี่น้องข้างหน้าได้เข้ามาถ่ายรูปใกล้ๆกับหลวงปู่นะครับ ตรงกลางตรงกลางแยกนิดนึงก็ได้นะ เดี๋ยวน้องๆก็จะรู้จัก แต่เห็นหน้าบอสโจเนี่ยต้องถามหาน้องอุ๋งอิ๋งทันที
สุรินทรานตนมืดฟ้ามืดหนาทุเวหน ตนทะลงวิมานภาสานหน้ากำไฟกว่าแดนแถวเป็นเขต ตนสถานหลวงเป็นเขา กับทั้งเทพยดาเจ้า จงเสด็จลีลา ลีลาลงมาประสงค์คาเน เทวทุมมิเข เต ธรรมสวนกโรยัมปทันตาธรรมสวนกโรยัมปทันตา ธรรมสวนก โร
พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
มังปาลยันตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมตวันโนปทวิปปาโสตังตังนะมาสามิอเนสวันนังปทวิปปาสังขยาตโกทาวิหเรมุรติงเยภะตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานัง
อิมานิมะยัง ภันเต
ติจิวราน
ติจีวรานิ
ิ สังฆทานาน
สังฆทานานิ
ิ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมา โลโค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภะ
กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่ด้วยค่ะ ฟังเด้อ ปวงชนเสื้ออีสานเฮาพี่น้องเก่า อย่าสุไลละทิมของเข้าฮีดเดิม
กราบนมัสการหลวงปู่เด้อนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสุภสุคนนะคะ เบลนิภาดานะคะวันนี้ก็เป็นนักแสดงนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ ในเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะกับกราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับแล้วก็สวัสดี ทุกคนนำกันแล้วกันครับ ผมวัดศิวดลครับพระเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็หนึ่งในนั้นของหนังคายอ้อนะครับ ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่นำกันแล้วกันครับจะถวาย
อาจักหน่อย
ผลงานเพลงเจ้าของครับ เอาบอแฟนสิเป็นไห้ครับผม
ครับ
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังได้สิตกลงปลงใจบ่ละ
ครับก็กล่าวสวัสดีกล่าวสวัสดีแฟนคลับแล้วก็นมัสการหลวงปู่ศิลานะครับผมดิวธีรพัฒน์นะครับ เป็นหนึ่งในนักแสดงคายอ้อนะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์นี้นะครับปกติผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับได้มาเจอหลวงปู่ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับที่มาอยู่ในที่นี้นะครับเป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับสาธุ
สาธุ ครับ เอาว่ามันแล้วสิร้องเพลงบ่แม่ เอาถึงคิวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเอาแนะนำตัวนิดนึง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจาระกาสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะเด็กอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนซะเป็นอย่างหลวงปู่อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอัน แฟนคลับอยากเห็นไหมผู้น้อย ยืนยืน ยืนยืนขึ้นถวายเสียงได้ยืนได้เพราะเป็นอย่างดอก
ยืนแล้วไหม
เออยืนได้อยู่เออยืนรวดเอออนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลาน
ไอ้ล้น สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน เคยให้ แรงใจ
ความรู้สึกที่ตื่นเต้นแห้งนะครับ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังต้องตื่นเต้นขนาดนี้นะครับผมด้วยบารมีของหลวงปู่นะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เอ้ยมีการ ภาษาเจ็บคอเจ็บหัวคอไป
ครับ
สิ่งที่อยู่อี สิ่งนี้ห้วยใช้ว่า
สาธุ
วันนี้ก็เจ็บคอก็
เจ็บ
สิ่งที่อยู่อีก
ครับ
สิ่งนี้ให้เงินเหลือใช้
สาธุ
กับเบิ้งอุ๋งอิ๋งอยู่ดอก
ครับ
ปีนี้ก็สิค่อยดีขึ้นดอก
ครับ
อันวังหนึ่งอันเพิ่นขึ้นเฮียนใหม่
ครับผม
คอยขี้คร้านขึ้นนำเพิ่นแก่เฮียนหัก
<laughs> ครับ หลังใหญ่อยู่ครับปู่ อืมผมลอยไปเบิ่งอยู่หลังใหญ่อยู่บ่หักดอก
มกรานี่ก็สิไปล่ำสามหม่อง
ครับ
กุมภาสามหม่อง
ครับ
มีนาก็สามหม่อง
ครับ
เมษานี่สี่หม่องโอ้
แสดงว่าเต็มสู้เดือนตัวนี้นะ
<laughs> มีทุกเดือน เศรษฐกิจโลก
ครับ
หกแปดที่ค่อยดีขึ้นจักน้อย
ครับ
เศรษฐกิจน้ำมันแน่เศรษฐกิจรถแน่
ครับ
โตโยเต้กับโตโยต้าแข่งกันบัดโอ้
ครับ
ย
กับอีสุสุครับผม
โอ้อีสุกสุก
ครับ
แต่ว่าเล่นบ่มีสิ รถยนต์ก็พอได้ขายอยู่ดอกทั่วโลก
ครับ
ดังทั่วโลกโตโยต้าก็ได้อีสุกสุกก็คือกัน
ครับ
สมซา
ครับ
เงินกีบมันโอ้ยเฮ็ดจังใดก็บ่ขึ้นได้แค่ยังกีบล่องกีบล่องคือเก่าอยู่
ครับ
บางคนก็ไปขายน้ำมันโอ้ไปขับแท้ทีเดียว
ครับ
ที่ขาที่ขัวพลาสติกเป็นน้ำมันอีกว่าว้ายมาเป็นกัน
ครับ ครับ
พลาสติกก็สิเป็นน้ำมันไปจังได้คิดอยู่
ครับ รีไซเคิลครับผม
ฮะ
ระบบรีไซเคิลพลาสติกเป็นน้ำมันครับ มีแล้วตอนนี้ครับ
มาวางสั่นเนาะ
ครับ
เรียกว่าน้ำมันปาล์มน้ำมันนั่นน้ำมันนี่ไป
ครับ
โอ้ไปแต่ว่าพลาสติกก็เป็นน้ำมันได้
แม่นครับ
โอ้ย
จักหน่อยสิได้ยากขวดพลาสติกกันครับ
บางประเทศก็มักรบกันนี่ว่า
ครับ
วางปืนวางลูกระเบิดใส่กัน
ครับ
เอานำลงไปเลยว่า เอียงก่อนแดงๆว่าว่าแดงๆเนี่ยมันนี่
อ่า บ้าแดง
โอ้ย
<laughs> หลวงปู่ก็ไปหาเลาะเบิ่งก็เจ้าเบิดตัวนี้
อันพศเจ็ดสองเอาผัว
สาธุ คืออยู่ได้นอนน้องอุ๋งอิ๋ง หมายบอสโจสิว่าเหงาบ่เนาะบัดนี้ลูกกับผัว <laughs> ปีเจ็ดสองยังสิเอาผัว <laughs> โอ้ยจังว่าแต่เนาะบัดนี้จะได้หาเงินค่าซ่องนี่เนาะ
มีกี่บาทก็โอนขอ
<laughs> ครับ เอานะครับอนุโมทนา
นะคะ ที่ธรรมอุทยานนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ กับบอสโจนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ ก็อ่ามากราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็เอาบทหนังคายอ้อมาเจิมด้วยค่ะ วันนี้มีพี่ใหม่ผู้กำกับก็มาด้วยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ถือเป็นความตั้งใจของบอสโจไหมคะที่พาทีมงานมาวันนี้
ก็ตั้งใจค่ะ ตั้งใจเพราะว่าบอสโจบอกไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนหน้านั้นว่าเดี๋ยวจะพามาหาหลวงปู่ศิลาเพื่อมากราบขอพร แล้วก็เอาบทคายอ้อเนี่ยมาเจิม เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
มาขอพรอะไรพิเศษไหมคะ
มาขอพรอะไรพิเศษไหมเหรอคะ ก็ขอให้หนังดังๆปังๆค่ะ ขอให้แฟนๆเนี่ยชื่นชอบกัน แล้วก็ขอให้ทะลุ แปดร้อย ล้าน แล้วก็ทะลุพันล้านเลยค่ะวันนี้